เวลานั้นมันเป็นเหมือนเวลาที่เราไปเก็บอะไรต่างๆนานาแล้วมาระบายใส่กัน แปลว่าเวลาที่เหลือสั้นๆ ก็ไม่มีคุณภาพ แล้วมันก็ไม่มีเวลาคุณภาพเลย เคยคิดไหมฮะเวลาที่เราเจอคนที่ใช่แล้วเนี่ยเราควรจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างไรหรือวิธีไหน สวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะเรื่องของผู้ชาย ถ้าใครต้องการจะปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัวนะฮะทางโทรศัพท์วิดีโอคอลหรือเจอตัวก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ทางไลน์นี้นะครับ และนี่เป็นภาพนะครับการ coaching one on one แบบเจอตัวซึ่งสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยคือเธอเป็นผู้หญิงที่มีลูกมีภาระแต่อยากจะมีความสัมพันธ์ ปรากฏมันเกิดอะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่ work ขึ้นมา แล้วจะแก้ยังไง you มีภาระเลี้ยงลูก โอ้แปลว่า you ก็เก่งกว่าเมียเก่านะ ในขณะเดียวกัน you ติดลบนะ มันต้องดีพอสมควรแหละ เพราะว่าถ้าสมมุติถ้าเกิดขึ้นชกกับ <laughs> เมียเก่าเขาถ้าถ้าไม่มีภาระที่ you ต้องมีเนี่ย ยังไง you ก็ชนะอยู่แล้วไง ถูกไหมแต่ตอนเนี้ย you ดึงโดนดึงจาก เวลาที่ต้องไปเลี้ยงดูลูกอารมณ์พลังต้องเลี้ยงดูลูกอายุ สิบเจ็ด ที่ยังช่วยตัวเองไม่ได้ แต่ you ก็ยังให้เขาอยู่ด้วยได้ ทั้งๆที่เขาเป็นเพย์บอยเก่า ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะ I I mean มาถึงจุดนี้ถ้าถ้ามองแบบจิ๊บอะเพราะตอนนี้ปัญหาอยู่อย่างเดียวก็คือไอ้ตอนที่มันไปเชื่อเฉือนกันถูกไหมความน่าสงสารมีอยู่แล้ว เพราะว่ายังไงก็ดูก็น่าสงสารในมุมของเขาเพราะว่าหนึ่ง you เป็นคนรักสอง you มีปัญหาที่จะต้อง take care เยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นไอ้ความน่าสงสารมันเกิดปัญหาคือทำไมน้อมันถึงมองเป็นน่าสงสารทั้งหมดไม่ได้ เพราะมันมีความก้าวร้าวจากอารมณ์ของ you คราวนี้ไอ้ประเด็นเหล่านั้นเนี่ยถ้าเราลองมา crack ดีๆอ่ะเราจะรู้ทันทีว่าอะไรที่มันออกไปเร็วโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอ่า อ่ะจริงๆแล้วจิ๊บเข้าใจเรื่องละคือที่ผ่านมาเขาก็รู้แหละ แต่ด้วยความที่ต้องการเนี่ยถึงจะรู้ว่า you มีภาระมากแค่ไหนอะอะไรบางอย่างในช่วงเวลาน้อยนิดเขาก็อยากจะรู้สึกว่าเขาสำคัญ คราวนี้ไอ้วันที่ you มีอารมณ์เนี่ยนะที่เขาบอกว่า you ก้าวร้าวหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นจุดที่เขานึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาผมก็โอเคแล้วนะ คุณต้องทำนู่นทำนี่แต่ช่วงเวลาเล็กๆแค่นี้ทำไมต้องใส่อารมณ์ของผมด้วยอะจาก intention ที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้ you สวนกลับแบบนั้นนะ จาก intention ที่ห่วงใย intention ที่เห็น you เหนื่อยเกินไป คนเรามักจะมักจะพังจากความคาดหวังของทั้งคู่ แต่ลืมไปว่าไอ้ช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะมันก็ไม่ง่ายอยู่แล้วอ่ะถ้าเรามามอง value ของคุณค่าในเวลาที่อยู่ด้วยกัน แล้วเกรงฝืนและปฏิบัติในช่วงเวลาสั้นๆนั้นนะให้มันมีคุณภาพอ่ะจะไม่มีปัญหา แต่เวลานั้นมันเป็นเหมือนเวลาที่เราไปเก็บอะไรต่างๆนานาแล้วมาระบายใส่กันแปลว่าเวลาที่เหลือสั้นๆก็ไม่มีคุณภาพแล้วมันก็ไม่มีเวลาคุณภาพเลยหรือบางทีเขาอาจจะต้องการให้ยูทักก่อนเพื่อได้รู้ว่ายูรักเขาจริงๆก็ได้สมมุติเขามามองว่าทุกวันนี้อยู่กับเขาเพราะอะไรเพราะไม่มีใครมีเขาไว้ที่ระบายเออเครียดจากลูกจะระบายใส่กูก็ได้ถูกไหมได้ไหมได้ไหมได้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 คราวนี้พอคิดอะอยู่กับกูก่อนไว้ไว้ระบายมีคนอื่นเปล่าก็ไม่รู้ทักก็ไม่ทักอ่าแล้วบอกว่ารักเนี่ยไม่เห็นแสดงอะไรเลยนี่แปลว่าอยู่เพราะไม่มีใครไปหรือไอ้คนอื่นที่รังคุยมันไม่เอาจริงโอ้ยมันมาเป็นชุดเลยอยู่เห็นป่ะแต่มันแก้ได้ทีเดียวคือเราเหนื่อยนะแต่เราก็ส่งความปรารถนาดีไปเรื่อยๆส่งดอกไม้ไปในความในเชิงของอารมณ์เขาจะได้รู้ว่าเออแม่งนี่ขนาดเหนื่อยกับลูกแล้วยังแสดงความรักกับเรามันไม่ง่ายนะอยู่จิ๊บเข้าใจฝึกจากความคิดและความรู้สึกก่อนความคิดและความรู้สึกที่ต้องฝึกก็คือมันไม่ง่ายที่เราจะเจอใครที่รู้สึกได้ขนาดนี้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนแล้วสิ่งที่เราได้รับจากเขาในช่วงเวลาสั้นๆมันคือของขวัญของชีวิตอะจะรักกันไม่ได้เลยเหรอนี่นี่นี่คือฝึกความคิดใช่เราต้องฝึกความคิดเราว่าวันนี้ได้เจอกันเนี่ย เราก็เพิ่งเลี้ยงลูกเหนื่อยตายชักมาเจอเขาก็ไปเคลียร์งงเคลียร์งานไม่เจอกัน มันคือชั่วโมงของแบบดอกไม้ทุ่งลาเวนเดอร์ที่เราจะต้องมารักกันเราจะไม่ใส่อารมณ์เราจะไม่เก็บเราจะไม่มาคาดหวังเพราะสิ่งที่เราคาดหวังมันอยู่ตรงหน้าเราแล้วมันอยู่ตรงนี้แล้ว spend time spend good quality times อะอยู่ทำให้เขาเห็นก่อนให้เขาเห็นว่าเราอะให้คุณค่ากับเวลาอันสั้นนี้มากด้วยรอยยิ้มการออดอ้อน ทุกอย่างพอเขาจะเห็นว่าโอ้ ยูต้องทำขนาดนี้เขารู้นะว่ายูเหนื่อยแค่ไหนแต่พอเขามาเห็นยูต่อหน้าเขาแล้วยูพยายามจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเฮ้ยไม่ทำไม่ได้แล้วว่ะ นี่คือจุดที่แบบเหมือนกับยูสร้างความรู้ผิดชอบชั่วดีในใจผู้ชายเริ่มตั้งแต่วันนี้สะสมความถูกต้องไปทุกๆวันแล้วยูจะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากขึ้นมันง่ายขึ้น แล้วในเวลาเดียวกันยูจะได้สิ่งที่ยูคาดหวังมาได้จริงๆแล้ว วิธีคิดคืออย่างนี้ฮะการที่เราเจอใครที่เราถูกใจเราเจอใครที่เราเชื่อว่าเขาเป็นคนที่ใช่จริงๆเมื่อเราเจอแล้วเนี่ยให้คิดไว้เสมอว่าเหมือนเขาคือของขวัญนะเหมือนมันมันไม่ใช่เป็นโอกาสที่ง่ายๆที่ได้เจอกันเพราะฉะนั้นช่วยรักษาจิตใจกันให้ดีให้นานให้มีคุณภาพที่สุดสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการข้อความดีๆในทุกๆเช้าต้องการปรึกษากับทีมโค้ชของผมเบื้องต้นนะครับท่านสามารถทำได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเพียงแอดไลน์นี้มา สำหรับใครที่มีปัญหาอยากจะเรียนหรือพัฒนาความรักตัวเองซึ่งจะมีในเรื่องของเทคนิคเรื่องของวิธีการที่ชัดเจนและสามารถแก้ไขได้จริงๆก็สอบถามทีมโค้ชของผมว่ากรณีหรือเคสของคุณเนี่ยเหมาะกับคอร์สไหนซึ่งคอร์สของเราจะอยู่ใน Facebook นะครับก็แค่อยากจะบอกกับสุภาพสตรีทุกคนถ้ามีปัญหาเรื่องความรักโดยเฉพาะผู้ชายไม่ต้องกลัวเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผมเก็ตปะ